สองสาม epic มาครับผมอือหือหนึ่งกล่องอย่างละหนึ่งกล่อง หนึ่ง epic ครับผมอี โบะเข้าให้สองสาม epic มาแล้วสองครับผม เฮ้ยแล epic มาแล้วสามครับผม epic มาแล้วครับผมสี่ครับผม epic มาสี่กล่องสาม epic มาแล้วห้ากล่องครับผมต้องยี่สิวะ โอ้โห เออ epic มาแล้ววะโอเค ได้อะไรวะ ได้สองเออต้องยี่สิวะ epic มา epic ห้า epic หกอีไม่ใช่ดิ epic เจ็ดอู้ epic มาแล้วครับผม epic มาเบเอ ได้ epic มาแล้วก็ มาก็ให้ epic มาแล้วครับผม epic มาโอเค epic มาแล้ว ทำโบ epic มาแล้วครับผมสิบสองกล่อง